สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาออกไปย่างเลาะเล่นนำคำพม่า พาไปเบิ่งว่าแต่ละคำเขาเจ้าปลูกหยังแหน่ ว่าเขาเจ้าบ่เอาแล้วบ่ ของอยู่ของกินเขาเจ้าที่ปลูกไว้ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่ง ย่างเลาะเล่นนำภูนำผาไป ตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับ ป่าเขาเจ้าโละถิ่มแล้ว ป่านี่เขาเจ้าบ่เอาแล้ว ป่าพริกแอปเปิ้ล มันเป็น นี่นะ เพิ่นบ่เอาแล้ว เพิ่นบ่เก็บแล้ว เพิ่นเลยโละถิ่ม โอ้โห ครับ เป็นตาสะออนเพิ่น ไปซั่น เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง พุ้นน่ะ ป่าบักใหญ่ ทำไมบ้านเฮาบ่กล้าเอาถิ่มนี่นี่ เป็นแบบนี้ หลาย เสียดายของนะ พุ้นน่ะ พริกแอปเปิ้ลน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเอาถิ่มแล้วครับ ป่านี้เพิ่นบ่เอาแล้ว หลายคักเลยอะ พุ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งโลด บ่เอาแล้วนี่ บ่เอาผมก็สิเอาไปเฮ็ดกินแล้วนะครับนี่ เบิ่งโลด โอ้ หลาย พุ้นน่ะ เต็มเลย พอไปถามเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เอาเนาะ เขาถิ่มเบิดอะ เสียดายบ่ เป็นเสียดายบ่ ไปผมพาไปเบิ่ง เบิ่งครับพุ้นน่ะ ป๊าด มันหลายอีหลีเด้ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ ป่ามันน้อยๆ ป่าบักใหญ่ แม่นเบิดเลยพุ้นน่ะ เพิ่นเอาถิ่ม เขาเจ้าบ่เก็บ มันบ่ผ่านเกรดเขา ซุมกำลังสิเกิดก็มี เนี่ย อันนี้เสร็จเซียนทศแล้วบัดนี้ เซียนทศจะมาเก็บไปเฮ็ดกินแล้วครับบัดนี้ มันบ่เอาแล้ว เซียนทศก็จะเอาไปเฮ็ดกิน หลายๆ นี่นะ เฮ็ดเซียนแหละ เซียนทศอะ เดี๋ยวครับ พริกแอปเปิ้ล ป่าเพิ่นนี่เขาเจ้าโละถิ่มแล้ว เซียนทศก็หาอยู่หากินตามคำพม่านี่แหละ เพราะมันก็สิเอาไปเฮ็ดกินนะ เพิ่นบ่เอาแล้ว เฮาก็เอา เป็นของอยู่ของกินของเฮา อันนี้เป็นของถิ่มของเขา สำหรับเฮาก็เป็นของอยู่ของกิน อันใดประหยัดได้เฮาก็ประหยัดไป นะ เต็ม เก็บไว้ก่อน เอาไปบ่หลายดอก เนี่ย ต่อไปส่ำนี้นะครับ เอาไปกินเทื่อละหน่อย ไปกินเทื่อละหน่อย บ่เอาไปกินหลายดอก บ่ได้ถุงมา ใส่กระเป๋า โอ้ เอากระเป๋ากันนะครับ เสร็จ เสียนแล้วบัดนี้ เสียนทด ทดเอาเข้ากระเป๋าไว้ เอาไว้เฮ็ดกินกับข้าวกัน เอาไปหลายบ่ได้ เต็มเลย จ้ะ อ่อนคักเลยล่ะ เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขนาดยังบ่สุกอยู่เลย บ่สุกอีกส่ำใด ไปครับ พาไปเบิ่งอีกคำหนึ่ง เขาเจ้าเฮ็ดปลูกอีหยังบุน่ะ พุ้นน่ะ เลี้ยงอีหุ้ยอยู่ครับนี่ พุ้นน่ะ เขาถิ่มว่ะ โละถิ่มเลย หลายคัก พุ้นนะครับ ว่าน่ะ ของถิ่มบ้านเขา ของกินบ้านเฮา พุ้นนะครับ โอ้ สีเหลืองเต็มเลย เดินเดินอยู่ ไป สิพาไปเบิ่งอีกคำหนึ่ง เขาเจ้าปลูกอีหยังบุ ตอนนี้ผมก็ย่างเนาะ ย่างไปป่าคำพม่าพุ้นน่ะ เพราะว่าผมใกล้ฮอดคำอีกคำหนึ่งแล้วพุ้น มันจะเป็นป่าบักแอปเปิ้ลมั้ง ยังบ่ใหญ่เทื่อ อันนี้ก็จะเป็นข้าวบาเล่ <coughs> เขาเจ้าปลูกข้าวบาเล่ อย่างน้อยเขาเจ้าก็สิเลี้ยงคือข้าวบ้านเฮาล่ะครับนี่ เลี้ยงงาม แล้วเขาเจ้าก็สิมาเอารถมาเกี่ยวคือกันบ้านเฮาล่ะ เป็นข้าวบาเล่ เม็ดข้าวแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว จะได้เก็บแล้ว จะได้เกี่ยวแล้ว นี่นะครับ ป่าแอปเปิ้ลที่ผมจะได้มาเฮ็ดงาน อีกป่าหนึ่ง นี่ป่าของเจ้านายผมนะ นี่คือต้นแอปเปิ้ลครับนี่ ต้นแอปเปิ้ล ป่าใหญ่เติบอยู่ สลับหมากมันนะ หมากยังบ่ใหญ่เทื่อ กำลังเป็นดอก อีกจัก 2 เดือน นี่หมากเขาก็ได้น้อย หมากก็น้อยๆ บ่ใหญ่เทื่อ นี่ แอปเปิ้ลน้อย กำลังเปลี่ยนหมากครับ หมากยังบ่ใหญ่ นะครับ ป่าบักใหญ่ ไป พาไปเบิ่งอีกคำหนึ่ง จักคำอิหยัง ปลูกอิหยัง พุ้นละ อันนี้ก็สิเป็นป่าแอปเปิ้ล นี่สิเป็นโรง เป็นหม่องพักน้ำ นี่ก็เป็นคำอีกคำหนึ่ง คำหนึ่งครับ คำบักพริก พริกแอปเปิ้ลคือกัน โอ้ เขาเจ้าถิ่มเบิดแล้วครับนี่ พุ้นนะ เป็นตาเสียดายบ่ครับ พุ้นนะ เบิ่งรถ พุ้นนะ เต็มเลย เหี่ยถิ่ม เขาเจ้าบ่เอา เหี่ยวถิ่มเบิด พุ้นนะ เห็นบ่พุ้นนะ พริกแอปเปิ้ลนี่คำที่สองนี่ นี่คือคำที่สอง พุ้นนะครับ คำบักใหญ่ เดี๋ยวสิ พริกแอปเปิ้ล เขาเจ้าถิ่มเต็มเลย เขาเจ้าบ่เอา เอาบ่ทัน พุ้นนะ นี่แต่พริกแอปเปิ้ลนี่ครับ พุ้นนะ เหี่ยถิ่มเบิด เขาเจ้าถิ่ม เสียดายซั่น ถ้าแม่นบ้านเฮาบ่กล้าถิ่มกันนี่ พุ้นนะครับ แดงจึ่งขึ่ง มันเหี่ยวอ่ะ เหี่ยวเบิด เหี่ยวถิ่มเบิด เขาเจ้าโละถิ่มแล้ว เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะครับ แนวสิได้ มันสิแซ่บ หมากน้อยๆ น้อยๆ เต็ม กำลังสิสุก กำลังสิใหญ่ เขาเจ้าก็บ่เอาแล้ว พาไปเลาะไปเรื่อย นี่ก็เป็นป่าพริกแอปเปิ้ล เดี๋ยวเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ เป็นป่าอิหยัง เขาเจ้าน่าสิเฮ็ดปลูกใหม่มั้ง จักสิปลูกอิหยัง ป่าพริกแอปเปิ้ลสองป่าแล้ว มาเบิ่งคำที่สี่ครับเนี่ย เขาเจ้าปลูกอิหยัง ย่างจนขาลาก <laughs> ว่าเขาเจ้าปลูกอิหยัง โอ้ เขาเจ้าปลูกดอกไม้ครับ เบิ่งหนทาง ทาง โอ้ย นะครับ หนทาง ไง ย่างไกลแล้วไง นี่ครับนี่ คำนี้เขาเจ้าปลูกดอกไม้ นี่ครับ ดอกไม้ ดอกไม้ เขาเจ้าตัดดอกไม้ขาย บ้านนี้ตัดดอกไม้ขายกัน นี่คำดอกไม้ ป่าบักใหญ่ครับ เขาเจ้าน่าสิตัดไปแล้ว มันบ่ค่อยแดง มันบ่ค่อยมี คันเขาเจ้ายังบ่ตัดนี่สิแดงเต็มเลยพุ้นน่ะ เดิ่นบักใหญ่ แดงเต็มเดิ่นพุ้นล่ะ นี่ก็บ่อยากเข้าไปหลาย เดี๋ยวเจ้านายเขาเจ้าสิเห็น สิว่าให้อีกว่าเฮามาลักของอีก ไป พาไป อีกที่คำหนึ่ง บ่ซั้นก็สิเลยกลับไปเลย เพราะว่ามันไกล ผมก็ต้องย่างกลับห้อง ไปครับ ไป มาฮอดอีกคำที่ห้าแล้วครับเนี่ย โอ้ ผมลมแฮง นี่ครับ คำที่ห้า มาฮอดคำที่ห้าแล้ว คำพม่าฝั่งพุ้นก็ที่ผมย่างมาพุ้น ย่างมาแล้วพุ้น ย่างขึ้นมา เป็นป่าดงดิบพุ้นเลย <laughs> แถวนี้ มีแต่ป่า นี่คำ อันนี้ยังสิพาเข้าไปเบิ่งว่าเขาเจ้าปลูกอิหยัง ไป โอ้ ครับ พริกหยวกบ่เนี่ย พริกหยวกครับ ป่าพริกหยวก พุ้นน่ะ ป่าเขาเจ้าโละถิ่มแล้วป่าเนี่ย แม่นมาเนี่ย แดงยิ่งครึ่ง พุ้นน่ะ เหี่ยวถิ่มเบิดครับ เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด หลายคัก ผมก็บ่กล้าเข้าไป ฮกหลาย ย้านงู เบิ่ง โอ้โห หลายคัก เขาเจ้าถิ่ม บ้านเฮาก็บ่กล้าถิ่มหรอกว่าแล้วครับนี่ เพื่อสิปลูกได้ บ้านเขาเขาก็บ่ได้ว่าแล้ว เขารวยเด้อ เบิ่งรถพุ้นน่ะ ผมก็จะเอาเก็บไปกินแหน่จักหน่อย หาหมากงามๆ ก่อน พุ้นน่ะ พริกหน่วยใหญ่ๆ อะ พริกหยวกอะ เป็นตาเสียดายบ่ครับพี่น้องเอ้ย เป็นเสียดายคักบ่ เบิ่งเนาะครับพุ้นน่ะ เจ้าถิ่มอะ เป็นตาเสียดายซั่นครับ พุ้นน่ะ ป๊าด เป็นตาเสียดายบ่ครับ ผมก็สิเอาจักหน่อยละไปเฮ็ดกิน เอาไว้ไปเฮ็ดกับข้าวกันครับเนี่ย เด็ดไว้เฮ็ดกับข้าว น้ำกัน หลายๆ พุ้นน่ะ พอแล้วครับ เต็ม เจอเซียนทดเข้าไป หาอยู่หากิน นี่นะครับ มาหากินสิล่ะ เขาเจ้าบ่เอาเลย เขาจะของถิ่มเขาเจ้า ของกินเขาคือว่าแล้วครับนี่ เขาก็เอาไปแบบ ผมก็จะเอาไว้ไปผัดกินอยู่บ้านพุ้นนะครับ อู้ เป็นแต่เสียดายบ่ เขาเจ้าโละถิ่มเลย พ่อพี่น้อง พุ้นนะ ถิ่มเบิด เหี่ยวถิ่มเบิด สงสัยมันสิบ่ผ่านเกรดเขาเจ้าครับนี่ โอ้ เบิ่งรถครับ เป็นแต่เสียดายบ่ <laughs> ทำไม ผมเสียดายแทนเลยเนี่ย พุ้นนะ ว่ามันตากแดดไว้ <laughs> ว่ามันตากแดดพริกไว้ <laughs> มึงดู เพราะว่าเหี่ยวเบิดแล้วครับนี่ จนเหี่ยวแล้ว โอ้โห คัก ผมก็เอาไปกินครึ่งหนึ่ง เอาไปกินแหน่น้อยหนึ่ง บ่เอาไปหลายบ่ได้ เดี๋ยวจะไปไว้ใส่ผัด ใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน ปลาบักใหญ่ครับ พูน 10 ห่วย 10 ไร่ได้หรือมั้งนี่ ปลานี่ แต่นายเก่งตายแบบนี้ <laughs> ทำไมบ้านเขาเก่งแล้วครับนี่ โอ้ บ่ไหว พอละ กลับแล้วผม พู้นนะ นวลตากพริกไว้ <laughs> พริกหยวกอะ เป็นแต่เสียดายบ่ครับ เป็นแต่เสียดายบ่ คอมเมนต์มาเนี่ย <laughs> หกแฮง ผมก็สิได้ย่างกลับแล้วครับบัดนี้ ไกล มันบ่ายละ บ่ายกว่าละ สิกลับละ เมื่อยแฮง เพราะเขาต้องย่างกลับพุ้นน่ะ ย่างกลับพุ้นน่ะ หมู่บ้านนั่นพุ้นน่ะ หมู่บ้านนี่แหละ ย่าง ห้องพักผม หม่องพักผมก็อยู่เทิงพุ้นน่ะ หมู่บ้านนี่ล่ะ เพราะว่าเราบ่มีรถ เราบ่มีหยังเด้ เราก็ต้องย่างไป เราย่างมา เพราะผมย่างมา ต้องย่างกลับห้องพุ้นน่ะ ไปครับ กลับห้อง เมื่อยแฮง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับ กดติดตามเซียนทดหาอยู่หากินแหน่ครับ ขอบคุณครับ